สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวทิพาพรทองล้วนนะคะ เป็นสภานักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ฤกษ์งามยามดีค่ะ ที่จะรับสมัครสภานักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อจะมาทำหน้าที่แทนพี่สภาในปีนี้นะคะ โดยเราจะรับสมัครในวันที่ สิบแปด ธันวาถึง ยี่สิบแปด ธันวานี้ค่ะ และมีการเลือกตั้งในวันที่ หก กุมภาพันธ์นะคะ ก่อนจะไปนะคะ ก็ไปเจอเจอหน้าพี่สภาปีการศึกษานี้กันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับผมกับผมนายสุชัยจันมานะครับผมได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานนักเรียนนะครับผม วันนี้ก็ขอมาเชิญชวนน้องๆม สี่ ทุกๆห้องมาร่วมกันสมัครเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะครับผม การที่เราสมัครเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนแล้วเราจะมีความรู้ต่างๆ แล้วก็จะมีภาวะความเป็นผู้นำสูงความรับผิดชอบสูงนะครับผม แล้วก็ขอเชิญชวนน้องๆจริงๆนะครับผมมาร่วมกันสมัครเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ พี่ชื่อสันตาเชียงเครือนะคะ หรือว่าเรียกเปตองก็ได้ค่ะ พี่นะคะทำตำแหน่งงานสาธารณสุขค่ะ ก็ถ้าใครอยากได้มิตรภาพดีๆ หรือว่าอยากได้การทำงานใหม่ๆนะคะ ก็สามารถมาร่วมสมัครกันได้นะคะ
สวัสดีครับ พี่นายพัฒนาชัยรัตนพิมพ์นะครับ หัวหน้าฝ่ายอาคารสถานที่ พี่ขอเชิญน้องๆที่มีความสนใจและความสามารถตามเงื่อนไขที่กำหนดมาสมัครกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวสาริสาสุภามงคลนะคะ พี่ทำหน้าที่ธุรการค่ะ วันนี้จะมาเชิญชวนน้องๆมาสมัครกรรมการสภากันนะคะ เป็นหน้าที่และประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ เชิญชวนค่ะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาววนิดาคำลือนะคะดำรงตำแหน่งการเงินและพัสดุค่ะ พี่อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
เมษานะคะ นางสาวนัญชยาคุณคุ้มภัยค่ะดำรงตำแหน่งปฏิคมและบริการค่ะ พี่อยากจะชวนให้น้องๆทุกคนนะคะ มาสมัครเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนกันเยอะๆนะคะ แล้วสมัครกันเยอะๆนะไว้เจอกันค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายพงษ์พัฒน์แสงสีนะครับ ชื่อเล่นชื่อสตางค์นะครับ อยู่ตำแหน่งงานวัดและประเมินผลนะครับ ก็น้องๆคนไหนที่มีความสนใจที่อยากจะสมัครเป็นสภานักเรียนนะครับ สามารถฟอร์มทีม แล้วก็มารับใบสมัครได้ที่ห้องสภาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ และส่งใบสมัครวันที่ ยี่สิบแปด ไม่เกิน สี่โมงเย็นนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวลุงทองลุมยาคมนะคะ ชื่อเล่นชื่อพลอยนะคะ อยู่ตำแหน่งฝ่ายโสตนะคะ น้องๆม สี่ นะคะ ใครสนใจนะคะที่อยากจะเข้ามาสมัครเป็นสภา หรือว่ามีความสามารถนะคะ ก็ขอเชิญชวนน้องๆม สี่ ทุกๆคนนะคะ เข้ามาสมัครกันได้นะคะ ถ้าน้องๆเข้ามาสมัครกันแล้วนะคะ น้องๆนะคะจะได้ทักษะในการเป็นผู้นำและการงานกิจกรรมในด้านต่างๆนะคะ ก็ขอเชิญชวนน้องๆม สี่ ทุกๆคนนะคะ เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะคะ
ค่ะพี่ชื่อนางสาวอาภัสมงคลดำรงตำแหน่งรองประธานนักเรียน อยากชวนน้องๆมาสมัครกันเยอะๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสภานักเรียน เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนให้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ขอให้น้องๆมาสมัครกันเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ พี่ชื่อนางสาวสุดารัตน์จารุมานะคะ พี่ดำรงตำแหน่งโรงเรียนสีขาว อยากเชิญน้องๆทุกคนมาสมัครเป็นคณะกรรมการนักเรียน น้องๆจะได้ ประสบการณ์แล้วก็เอ่ออะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ในการทำงาน
ก็ขอเชิญชวนน้องทุกคนที่มีความสนใจมาสมัครกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย